คดีนี้ไปดูการจี้จี้กันเห็นเห็นเลย
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรับราชการตำรวจด้วยแล้วก็ใช้เวลาว่างเนี่ยไปขับแท็กซี่
พี่คนนี้เป็นตำรวจออกเวรได้ก็ขับแท็กซี่หาลำไพ่พิเศษครับ มาแล้วผู้โดยสาร
สวัสดีครับไปไหนครับ
เฮ้ย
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 เฮ้ยมีดมีดมีด
ไอ้น้อง
พี่จะทำอะไรครับ
จี้ยังไง
ตายโหงไอ้โจรดวงกุดเวรกรรมมันจี้ตำรวจมันไม่รู้ด้วยครับว่ามันจี้ตำรวจ
ใจเย็นครับงั้นพี่ดูนี่ก่อน
เออบอกมันหน่อยไอ้โจรดูบ้างนี่ชุดตำรวจ
ชุดรปภ ชุดรปภเอ็งเอาชุดรปภมาขู่ข้า
รปภบ้านป้าแกนี่ตำรวจไว้นั่นนั่นมันตบด้วยโอ้ยเมื่อไหร่มันจะรู้มันตบตำรวจเนี่ย
ขู่อีกเหรอ
งั้น ดูบัตรผมก่อน
โอ้ยบัตรเบิดแล้วพี่ดูเว้ยโอ้ยบัตรเบิดแล้วพี่ดูเว้ย
เฮ้ยมันบัตรบัตรตำรวจด้วยไอ้คนชะตาขาดไอ้คนไม่มีเงาหัว เอาไงกับมันดีคุณตำรวจ
ผมอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะทำหรอกนะ
ฮะ
งั้นก็ดูนี่แล้วกัน
เอออ๋อปืนว้ายปืนว้ายว้ายอ่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนนะพี่เดี๋ยวผมขอดูบัตรพี่ก่อน
เออดูนี่ละกัน
โอ้โห ตำรวจเอกว้ายพี่เป็นตำรวจนะ มาขับแท็กซี่ทำไมวะโอ้โหพี่จอดเลยเดี๋ยวผมขอลงตรงนี้ก่อนพี่พอดีผมคิดสั้นไปผมติดธุระต้องรีบไปหา
ไม่ทันละ ถึงกับเปลี่ยนเสียง
ไม่ทันแล้วโอ้โหพี่
เฮ้ยไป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 เลย
ว้ายโรงพักพี่เข้ามาทำไม
เออติดคุกไปเลยสองกระทงจี้แท็กซี่ตบตำรวจแล้วคุณตำรวจอย่าลืมเก็บตังค์มันนะอะไรจะเกิดมิเตอร์ก็ต้องวิ่งเตือนไม่ฟัง
อยากจะเตือนเพื่อนเราที่โง่เขลา ลืมตัวเห็นกงจักเป็นดอกบัวหลงมามัวลืมตัวไปได้
ซึ่งผู้โดยสารเรียกไปไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ จะปล้นคุยนู่นคุยนี่ผลสุดท้ายขับวนเข้าไปในโรงพักเลยก็ไปที่ตำรวจก็ซวยไปเลยจับเข้าโรงพักก็เพื่อนตำรวจในโรงพักก็มาช่วยกันจับ
อย่างนี้ถือว่าเป็นโจรที่มีตาหามีดวงโจรไม่จริงๆ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องปล้นตำรวจ